งานสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกนำซิ่นเกียร์ดอกมาให้ชมกันนะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ แล้วก็ดอก ก็จะเป็นลายน้ำอ่างนะคะ สีฟ้าสวยๆแบบนี้เดี๋ยวนกให้ดูทีละส่วนหัวซิ่น หัวซิ่นก็สีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวซิ่นเกียร์ดอกเป็นลายอ่า ลายน้ำอ่างนะคะ ดูสีสันนะคะสีสันสดใสตัวข้างในก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ นกให้ดูใกล้ๆชมพู แล้วก็องค์ประกอบต่างๆก็จะเป็นชมพู ชมพูอ่อนพาสเทลม่วง มีม่วงแล้วก็สีเหลืองน้ำตาลค่ะ สีสวยให้สีสวยมากค่ะผืนนี้เป็นงานไหมนะคะ ก็จะมีความเงาเงาเหลือบๆอยากให้เห็นแล้วก็อันนี้เป็นอ่า นกคาบนะคะ ก็จะเห็นไหมคะ ก็จะมีเหลืองน้ำตาล ชมพูม่วงเขียว ชมพูเข้มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายเครือวัน แล้วก็ลูกแก้วใส่จุด ใส่จุดสีชมพูอ่อนๆค่ะ ชมพู นี่ค่ะ จุดตรงกลางเล็กๆนะนกให้ดูตัวซิ่นค่ะ ตัวซิ่นก็จะสวยๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวซิ่นที่เป็นเกียร์ดอกนะคะ ส่วนเชิงมาดูองค์ประกอบครบนะคะ เชิงเชิงก็จะสวยๆแน่นๆนะคะ แน่นมากค่ะผืนนี้ดูเชิงนะคะ ก็จะโดดเด่นด้วยสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองแบบฉบับของบ้านเราค่ะ ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ องค์ประกอบครบก็จะมี นกคุ้ม นกคาบ แล้วก็ดอกหมี่ แล้วก็สร้อย สร้อยพร้าวขอ เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ก็หัวใจของเชิงซิ่นคือลายน้ำอ่าง แล้วก็ขอสร้อยพร้าวดอกหมี่ แล้วก็อ่า นกคาบ แล้วก็อันนี้สร้อยสานะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้นกให้ดูใกล้ๆค่ะ ผืนนี้นำมาฝากกันนะคะ เห็นสวยงามนกเลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ เผื่อจะถูกใจใครเป็นแบบอย่างที่สามารถ อ่า สั่งทำต่อได้นะคะ อันนี้งานไหม ใส่แล้วก็จะสวยงามก็จะเป็นแบบนี้สามารถใส่ได้กับสีฟ้าได้ฟ้าเข้มเฉดเดียวกันได้หรือเป็นฟ้าอ่อนได้ หรือใส่สีชมพูอ่อนๆได้หรือเหลืองอ่อนๆนะได้หมดเลยค่ะชุดนี้นะคะ สามารถใส่ได้กับซิ่นหลากหลายสีสันนะคะ ซิ่นบ้านเราเพราะว่าในหนึ่งผืนนอกจากสีพื้นแล้วก็จะมี อ่าดอกที่มีหลายสีสันนะคะ สามารถเอาไปหยิบจับกับสีอะไรก็ง่ายค่ะ แล้วผ้าบ้านเราขอบอกว่าสีไม่ซีดนะคะ ใส่สวยนาน ยี่สิบ ปี ถ้าดูแลรักษาดียังใส่ได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าที่บ้านนกก็ได้ซิ่นมรดกตกทอดจากแม่นะคะ ที่เอามา แกะแล้วก็เย็บใส่เย็บตัดเย็บใหม่แล้วก็ใส่ได้ค่ะ สียังสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครได้ไปหนึ่งผืนจ่ายแพงหน่อยแต่คุ้มค่ะ ยิ่งผืนนี้เป็นอ่าเป็นไหมนะคะ แล้วก็เป็นเกี๊ยดอกอย่างนี้ เป็นงานฝีมือช่างสุดยอดนะคะ เพราะฉะนั้น ช่างที่ทำก็จะเริ่มหาย หายไปบ้างแล้ว ฝีมือบางคนก็แก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะมีทำแล้วค่ะ ใครได้ไปนี่ ถือว่าเอาไป เก็บเป็นมรดกตกทอดได้ค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกนะคะ ส่วนใครที่อยากได้หรือก็อยากได้ไปเป็น นุ่งไปเป็นสมบัติของตัวเองก็แอดไลน์นกได้หรือไปที่เสื้อเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้นะคะ สวัสดีค่ะ